ครับผมดูหนังเสร็จแล้ว มาดูเรื่องสกรีมครับเมื่อคืนนี้เมื่อตะกี้ ดูภาคภาษาปากีสนะ ก็ดันไปเจอคนไทยนะ3คน มันคุยตั้งแต่โฆษณายันหนังจบเลยส้นตีนมาก โคตรส้นตีนเลยผมบอกเลยเวลา คือถ้าใครที่ชอบดูหนังในโรงหนังเนี่ย นะครับ เราไม่ชอบเลยเวลามีคนมาแบบพูดงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งมันน่ารำคาญนะเราจะมาดูหนังให้แบบว่ามันมีความสุข นะครับ คือผู้ชาย3คนนั้นก็อายุแล้วนะ ก็มีอายุแล้ว มันคุยกันทั้งเรื่องเลยมันโอ้ส้นตีนจริงๆนะ ใครที่เป็นแบบชอบมาดูหนังในโรงหนังน่าจะเข้าใจอารมณ์นี้ฮะ อารมณ์ที่อยากมาดูหนังแบบ ตั้งใจดูหนังแบบเงียบๆนะฮะ แต่กลับมา ได้ยินคุยมันเสียสมาธิฮะ จะดูหนังให้แบบ สบายสักหน่อย ลงเกียร์ผิดแล้วเมื่อกี้ไปเชนเกียร์ซะนี่อะไร คือช่วงนี้รถเยอะมากครับผมโอ้เซ็งเลยอ่ะโคตรเซ็งเลยบอกเลย ก่อนหน้านี้ไม่ค่อยมีรถนะ แต่ช่วงนี้พอเปิดประเทศเนี่ยรถเยอะครับรถตู้รถเก๋งรถ กระบะรถเบนซ์รถมอเตอร์ไซค์รถอีซูซุแอนด์คูโบต้าอะไรมันเยอะมากเลย กะจะเปิดหน้าเซ็นทรัลสักหน่อยรถเยอะจริงๆนะเมื่อกี้ ให้ตายเลย เสียอารมณ์มากเลยไปดูหนังแล้วมีคนคุยงงง ผมไม่น่าเอากระเป๋ามาเลยนะกระเป๋าเนี่ยไอกระเป๋ากันน้ำของผมเนี่ยมัน มาอยู่ข้างนี้แล้วมันทำให้รถอยู่แบบเนี้ยเวลาขับเนี่ยมันอยู่แบบเนี้ย เนี่ยไอกระเป๋าเนี่ยของผมเนี่ยไอกระเป๋าเนี่ย มันมาถ่วงน้ำหนักอยู่ด้านขวามือ หลายวันแล้วไม่ได้เอาออกมาซิ่งอะไรอันนี้ โอ้โห120โอเค ไปต่อไปต่อ ปลดปล่อยพลังในตัวคุณ เช็คดูแล้วครับน้ำไม่ดันครับเมื่อกี้ผมลองส่องไฟดูแล้วไม่มีน้ำดันออกมา หรือไม่น้ำก็น่าจะดันออกมาหมดจนไม่มีอะไรให้ดันแล้ว <laughs> คิดว่านะ แต่ช่วงนี้รู้สึกว่า phuket รถ ไม่รู้แถวนี้เป็นหรือเปล่านะแต่ว่าแถวป่าตองก็เห็นแบบ ตำรวจหมวกทองอ่ะ จะชอบไล่ พวกเด็กแว้นนะครับเด็กที่ใส่ล้อเล็กๆท่อดังๆจะโดนโบกกันอยู่บ่อยนะ บอกเลยว่า เจ้า CBR 300เนี่ยมันก็ แรงใช้ได้เลยแหละคือแรงเลยแหละไม่ต้องใช้คำว่าแรงใช้ได้คือมันแรงเลยแหละ ชีวิตมีค่าอย่าไปซ่ากับ CBR 300ครับผมบอกเลย รถสี่จังหวะนี่ต้นมัน มา smooth อะ ต้นมันมา smooth ถือว่ามา ขับรถเที่ยวแล้วกัน ไม่ได้ปลดปล่อยอยู่หลายวันนะไม่ได้ออกมาซิ่งก็นะ ก็มันธรรมดาเลยคนที่มีรถสองจังหวะนะมันก็ต้องแบบมีวันที่มาแบบเอา มาปลดปล่อยพลังงานสักเล็กสักน้อย ไม่นั้นมันจะอัดอั้นอยู่ในตัวเราในใจเราแบบ นอนก็ไม่หลับมันต้องจัดสักหน่อยอะไรแบบนี้ ร่างกายจะอยากปะทะ กลิ่น2 ทีว่างั้น ดูรถโอเคถนนเริ่มโล่งอีกแล้ว คือไม่ได้ขับแบบนี้ทุกวันนะครับ ปกติผมก็ขับแกร็บ อีก 20-30 แค่นั้นเอง โอเค ดูข้างหลังให้แน่ใจว่าไม่มี CBR 300 ตามมา มองซ้าย และขวา โอเค ถ้าเห็น CBR หรือว่าเห็นอะไรนะ NMAX 150 นี่ <laughs> รีบๆเลยจ้า เราเจอกันใหม่ คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายฝันดีครับผม พี่น้องชาวสองจังหวะและชาวแกล็บ